อีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
มีแฟนคลับไอ้ส่งของมาให้ย้ายบักหลายเลย
มีขนมด้วยมีขนมด้วยไปกิน
ค่ะ
คุณตาไปใส่
ขนมปะ
คุณตาไปอัน
กินขนมดีกว่าปะ
เก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดโอ้ยตาหัก
ไปก้นอัน
กินขนมดีกว่า
กินนู้นน้ำ
กินนมไหมกินทำเพิดหมดยังยายทำเพิดเหมือนไป
เพื่อนเพิดยังอยู่ อันหนึ่ง
ยังอยู่อันหนึ่ง
แมน
แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งเหมือนไปครับ
ก็สารยาอยู่ถุงเคิง
โอ้ยายกำลังต้มข้าว
<laughs>
กำลังสิหุงเขา
ยายเดี๋ยวเอาของให้คุณยาย
ปะ
ยายไปเอาของปะไปเอาของกัน
อันนี้ FC คนส่งของมาให้เยอะม
ค่
ใช
าก
ะ
่
ทุกคนที่ส่งมานะคะแม่เรียบนำมามอบส่งทุกกล่องทุกชิ้นนะค
กลัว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 
ค่ะ
ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนส่งให้แม่เรียบไง
ใช่ค่ะที่ทุกคนส่งมาให้แม่เรียบทุกชิ้นทุกกล่องอยู่นี่ค่ะ
อ้าวครับซื้อมาฝากกิน มา
เฮ็ดก็ออกอยู่นี่เด็กน้อยไปเก็บ
อุ่มไปเลย
อันนี้ที่พี่น้องส่งมาทุกกล่องทุกชิ้นเด้อค่ะแม่เรียบนำมอบถึงมือทุกกล่องทุกชิ้นนะคะ
อยู่ได้
อันเนี้ย FC เอาตรงๆนะหัวใจคนไทยคือน่ารักมากแฟนคลับส่งมาให้
ฝากขอบคุณมาก ฝากขอบคุณมากฝากขอบคุณ
ย้าย แฟนคลับส่งมาให้ทั่วไทยเลยส่งมาเยอะมากดิวก็เลยแบบว่า
ค่ะ
ตั้งใจเอามาให้ย้ายแล้วก็เอาแพมเพิร์สเอานมมาให้ด้วย รู้เลยครับเอานมนี่พี่ดิวซื้อนมมาฝาก ได้กินนมยังวันนี้
วันนี้กินแล้ว
โอ้โห
ยายไปรับอ้ายกับซื้อมาแพ็คหนึ่ง
อ๋อ
ซื้อมาสองแพ็คแล้วล่ะมื้อนี้
เดี๋ยวเขาจะกินของพี่ดิวไหมดูนะ อันนี้น้องอะไรครับน้อง
อันนี้น้องป้อน
ป้อนเอานมไหมครับ นมไหม เอาไหมครับ <laughs> มองหน้ายายว่ากินได้ไหม นี่ครับ ยายหลำ คุณตาบินน้องปังปอนน้องป้อนน้องไปหนูเป็นแฟนคลับคุณดิวได้ดูคลิปจาก
ใช่ ใช่ ต้อง
TikTok มีความเห็นใจเด็กมากๆเพราะตัวหนูเองถูกพ่อแม่ทอดทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันตอนนี้หนูมีลูก2 ขวบหนูก็ส่งเสื้อผ้าที่ น้องใส่ไม่ได้แล้วเอามาให้คุณยายกับเด็กๆด้วย
ฝากขอบคุณมากค่
นะคร
ขอบัคุณมา
บ
ะ
กค่ะ
คุณยายฝากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจคุณยายหน่อยครับ
ค่ะ คุณยายขอขอบคุณที่ทุกคนฝากมาให้คุณยายนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยายแบบน่ารักมากอ่ะ นี่มีผ้าห่มมีอะไรอยู่ในลังด้วยขอบคุณทุกคนที่แบบ
ใช่
ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนที่ส่งมา
นี่เสื้อผ้าด้วยคือหลายคนคือน่ารักมากนี่น่าจะเป็นแบบ20-30 ชุดเลย นี่ครับชุดใหม่ <laughs> มีเสื้อผ้าด้วย ส่งมาให้แบบเยอะมากครับให้คุณย้ายไปเลือกเบิงนี่2 ถุงใหญ่เลยครับทุกคน ขอบคุณหลายๆครับน้ำใจคนไทยนี่คือแบบ
ค่ะ
น่ารักสุดๆเลย วันนี้ตาบินออกไปทำธุระ
จะบินไปเก็บเห็ด
แต่ บินไป
ตาบินไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
แล้วก็นี่ นี่
นี่
น้องดิวซื้ออันนี้มาให้คุณยายด้วย
ขอบคุณค่ะ
นี่ลองใส่เบิง
รองเท้าพี่ปายก็ขาดด้วย
รองเท้าขาดพอดีเหรอ
ค่ะ
เออเหอะ เดี๋ยวเราลองอ่ะ คุณยายถอดเกิบเบิง
ใส่ได้บ่เนาะ
เออเอ้ยสีสันน่ารักด้วย
พอดีเลย
นี่น่ารักมากเลย
นี้นะคะที่ทุกคนส่งมา
พอดีไหมครับยาย พอดีไหม
พอดีค่ะ
<laughs> น่ารักมาก
ขอบคุณมากค่ะ
FC น่ารักมาก อันนี้ดิวเลือกสีให้คุณยายนะเนี่ยสองอันเนี่ย ดิวซื้อมาให้ แล้วก็มีหมวกกันแดดด้วยนะคุณยายเนี่ย มีหมวกน้ำ เป็นจังใดปะไคมาพอแล้ว
มีนม
เนี่ย
อ่ะให้กำลังใจคุณยายหน่อยฝากบอกให้กำลังใจคุณยายเนี่ยปะไคสู้ๆ
สู้ๆนะคุณยายเลี้ยงหลานให้โตนะ
<laughs>
ได้ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวมาเยี่ยม
เนี่ยมาบอกคุณยายนี่
สู้ๆนะ
ค่ะ
เอาใจช่วย
ค่ะ สู้ๆขอบคุณมากค่ะ
น่ารักมากครับ ของใครรีวิวเม้นด้วยนะครับใครส่งมา
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีของกินเยอะเลย
ค่ะ
มี หมูหยอง
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
นี่เลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งมา
ค่ะ ขอบคุณมากมาก
ถึงมือทุกชิ้นนะคะแม่เรียกเอามาส่งกับมือถึงมือทุกชิ้นค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะทุกกล่องทุกชิ้นขอบคุณมากนะคะที่ช่วยคุณยายขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณยายอุ้มแล้ว น่ารักมาก อ่ะ ยายได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟไปเดือนนี้
บ่
มีเงินติดตัวเท่าไหร่เมื่อนี้
มื้อนี้มี20 กว่าบาท
มี20 กว่าบาทอ่ะ ตังให้คุณยาย
พอดีค่าน้ำเพิ่นมาถามอยู่วังหนึ่งอัน
อ๋อเขามาถามค่าน้ำเท่าไหร่
ค่าน้ำ100 กว่าบาท
100 กว่าบาทนะ
ค่าไฟ 504 บาท
ได้ใส่แอร์ติดขึ้นไหม
บ่
ให้คุณยาย อ่ะเอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟครั
ขอบคุณค่ะ
บ ครับเก็บไว้ได้ยาย
ค่ะ ค่ะ
เสียงไว้ดีๆ ขอบคุณครับจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ขอบคุณครับ
จุ๊บหน่อย
เก่งมากค่ะ โอ้ไม่งอแงนะคะเลี้ยงง่ายโตไวนะคะอยู่กับยายไม่ดื้อนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผ่านไปผ่านมาแวะมาเล่นด้วยนะ
แต่ตัวโตขึ้นทุกคนก็คือน้องแบบ
ครับ
ดิวรู้สึกว่าสุขภาพกายใจดีขึ้น เพราะว่าตอนมาแรกๆแห้ง
ตอน
คลิปแรกอะแห้ง
นี้ผ่องขึ้น
ตอนนี้ผ่องตอนนี้ผ่องโอเคเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆทุกคนค่ะ
คุณยายน่ารักมาก <laughs> ขอบคุณครับ คอน
วาง
เขาจะเอาไปไว้ในคอก
<laughs> ไว้ในคอก
นี่ยายถามมันเอง
<laughs>
ยายจะอยู่ยายจะอยู่
โอ้โห